อย.ของอเมริกานะครับได้รับรองแล้วก็อนุมัติให้มีการใช้ยา 1 ตัวนะครับเป็นเสมือนยาป้องกัน HIV ก็คือยา Lenacapavir จริงๆ ยาตัวนี้เนี่ยเป็นยาต้านไวรัส HIV นะครับซึ่งตั้งใจออกแบบและนำมาใช้กับผู้ป่วย HIV ที่ได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสมาตรฐานแล้ว แล้วเกิดภาวะดื้อยาขึ้น จึงเอายาตัวนี้เนี่ยมาใช้เป็นยาถัดไปในการรักษา แต่เนื่องจากคุณสมบัติของยาตัวนี้เนี่ยออกฤทธิ์ยาวนาน และฉีดเพียงแค่ 2 ครั้งต่อปีก็คือทุก 6 เดือน และออกฤทธิ์ยาวนานในการป้องกันและรักษาตัว HIV นะครับจึงเป็นที่มาของการศึกษาชื่อว่า Purpose 1 และ 2 นะครับซึ่งการศึกษานี้นะครับได้มีการนำเอายากลุ่ม Lenacapavir มาฉีดทุก 6 เดือนนะครับเทียบกับการกินยาเป็นประจำซึ่งเป็นยา pre-exposure prophylaxis หรือที่เรารู้จักกันว่ายา PrEP นะครับเมื่อเราเปรียบเทียบ 2 กลุ่มนะครับพบว่าประสิทธิภาพของยาฉีดตัวนี้นะครับสามารถป้องกันการติดเชื้อ HIV ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงพบว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้ 99.9 ถึง 100% นะครับทำให้ยาตัวนี้นะครับถูกรับรองกลายเป็นยาหรือกลยุทธ์ใหม่ในการป้องกันการติดเชื้อ HIV นะครับซึ่งมีประสิทธิภาพดูแล้วเหมือนจะเหนือกว่าการกินยาทุกวัน ตัวยาไม่ใช่การเอาเชื้อหรือเศษซากของเชื้อมาสกัดและกระตุ้นภูมิแต่อย่างใดแต่ตัวยานั้นเป็นยาต้านไวรัส HIV ที่ออกฤทธิ์ยาวนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับยาตัวนี้ออกฤทธิ์เฉพาะการป้องกันเชื้อ HIV เท่านั้น ดังนั้นไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่น คนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศต่อให้ใช้ยาตัวนี้แล้วก็จำเป็นจะต้องใส่ถุงยางหรือป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C ซิฟิลิสและอื่นๆด้วยนะครับ